ทำไมแอนตี้เอมี่เป็นสภาพงั้นน่ะ
แอนตี้แฮงค์
เอมมี่แฮงค์สู้ชีวิตแต่ยังไหวอยู่ ตื่นมาเลี้ยงหลานตาลอยแต่ใจสู้มาก ยกให้เป็นอานตี้แห่งปีไปเลย เพราะล่าสุดชีเอมมี่เพิ่งจะปาร์ตี้ไป แต่ยังมีความสามารถลุกขึ้นมาอุ้มกล่อมหลานสุดที่รักเลี้ยงหลานได้แต่เช้า แฮงค์แค่ไหนไม่รู้ แต่หัวใจคำว่าอานตี้มันอยู่เต็มอก เห็นแล้วก็อดเอ็นดูไม่ได้ แถม Uncle ซีก็ยังขำเมียตัวเอง ถามว่าทำไมสภาพถึงเป็นแบบนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็สารภาพตามตรงว่าแฮงค์นั่นเอง
ทำไมแอนตี้เอมี่เป็นสภาพงั้นน่ะ
แอนตี้แฮงค์
ถึงสภาพชีเอมมี่จะไม่พร้อมแต่กอดหลานพร้อมมากๆ ใดๆก็คืออดเอ็นดูไม่ได้ เพราะเอมมี่ขึ้นชื่อเป็นสายปาร์ตี้ตัวแม่ และเรื่องดื่มไว้เป็นรอง enjoy ได้ตลอดไม่ว่าจะน้ำสีเหลืองสีม่วงสีแดง เอมมี่ก็สู้มาก เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงประจำวง เคยดื่มยันหว่างก็ทำมาแล้ว ถึงจะดื่มหนักแค่ไหนแต่เอมมี่ก็ยังลุกไหว แถมยังทำหน้าที่ auntie ไม่ขาดตกบกพร่อง